ปีอ่ะฉันก็เลยไม่อยากเปลี่ยนแล้ว
ฉันก็สนุกนะถึงมันจะร้อนไปหน่อย
ฉันก็ชอบสนุกมากเลยถึงจะขับรถนานฉันก็ชอบ แม่ฉันหัวเหม็นมากเลยนะ ฉันไม่อยากอาบน้ำเลยอ่ะ
หือ
อยากห้องน้ำเลย
ไม่เหม็นตัวแกไม่กล้าอาบไม่เหม็นแล้ว
ฉันลืมมา มีสายอ่ะแก เอาไหมสาย สายที่แกให้ฉันไว้อ่ะ
มันก็ต้องการ
บอมมีหัวมาปะ
มีหัว
มีหัวชาร์จมาปะ
สวัสดีพี่น้องตอน เดึกเดึก บ่เดึกดอกครับพี่น้องสองทุ่มแล้วเนาะ ตอนนี้อย่างที่คลิปที่แล้วนะครับเฮา มา ทุ่งหวายโฮมสเตย์นะครับพี่น้องเฮาก็สิมาผมสิมาถ่ายบรรยากาศ ตอนกลางคืนให้เบิ่งครับพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับผู้ที่อยากมาเนาะ ทุ่งหวายโฮมสเตย์บรรยากาศตอนกลางคืนเป็นจั่งใดนะครับ ตอนกลางเว็นก็สิงามอีกแบบนึงนะครับพี่น้อง ตอนกลางคืนก็สิเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงครับ เป็น โฮมสเตย์ ท่ามกลางธรรมชาติเลยพี่น้องอยู่ติดลำธารเนาะ อยู่ติดลำธารแล้วก็ <coughs> อยู่ในหุบเขานะครับพี่น้อง อยู่เทิงปากซองแดนหนาวเนาะ ผมก็กินข้าวแล้วล่ะครับ พวกพี่บอมเพิ่นก็กินข้าวแล้วแล้วไปหาอาบน้ำสินอนแล้วเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มอากาศเย็น เย็นแล้วนะครับอากาศเริ่มเย็นเย็นแล้ว ก็สิ ประมาณนี้อะพี่น้องบรรยากาศดีคักครับอากาศสดชื่นนะครับ ก็สิมี อ่าเรือนแต่ละหลัง ที่ ให้พักนะครับแล้วแต่คนสิจองแล้วแต่กรุ๊ปสิมานะครับ อันนี้ก็สิเป็น รอบกองไฟนะครับ <coughs> บ่รู้ว่าเพิ่น ดังไฟบ่เนาะ อันนั้นก็เป็นน้ำเด้อครับพี่น้องน้ำลำธาร ดอกไฮเดรนเยียบ่ สีสีฟ้าฟ้านะครับ งามดีเดะ เอ้าผู้บ่มาจุไฟเนาะ ซาวกว่าองศาเด้อพี่น้อง โอ้ดอกไม้งามอีหลี เสียงบรรยากาศเนาะ พี่บอมเพิ่นนอนหลังนี้นะครับกับหมู่เพิ่น มีโต๊ะให้นั่งข้างลำธารกินหมูกระทะกันครับพี่น้อง อาหารก็พอกินครับบ่แพงเนาะ นี่ก็น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่อะครับพี่น้องเรือนหลังนี้ หลายห้องอยู่ แต่ว่าผมพักฝั่งตรงข้ามพู้นเนาะครับ เป็น เป็นห้องสำหรับไกด์กับคนขับรถ เป็นห้องที่เขาเฮ็ดใหม่ ถ้ายามฝนเขาสิให้นอนห้องนะครับ ถ้า <coughs> ยาม ยามหนาวกับยามแล้งเขาให้นอนเต็นท์นะครับ เต็นท์เนี่ยบรรยากาศสุดฟินแหละพี่น้อง ผมก็ยังอยากนอนเต็นท์เนาะ ผมก็สิถ่ายต่ออีกมื้อเช้านะครับ เห็นบรรยากาศยามมื้อเช้านำ ทางพี้ก็เป็นห้อง ห้องแถวนะครับ ผมสิไปอาบน้ำก่อน สิข้ามไปนอนแล้วครับ เดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วสิถ่ายข้ามสะพานไปห้องพักนะครับ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศเนาะตอนกลางคืนครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง น้ำหลายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ บรรยากาศ นี่ครับ ถ้าบ่แม่นหน้าฝนสิมีเต็นท์ผมนอนอยู่นี่ครับ แต่ว่าหน้าฝนคนขับรถกับไกด์ต้องไปนอนห้อง ที่เขาจัดไว้ให้นะครับ บรรยากาศดีมาก เขาเล่นน้ำตรงนี้แหละครับ ตอนกลางวัน แต่ว่ามันก็เย็นครับ มันบ่เป็นตาเล่นดอก มันหนาว มันมีสองรีสอร์ทติดกันเด้อครับพี่น้อง อันนั้นทุ่งหวายรีสอร์ท อันนี้ทุ่งหวายโฮมสเตย์นะครับ โอ้ยร้อน ผมย่างไปย่างมาอยู่เนาะ ก็เลยร้อนจริงๆ อากาศมันเย็นเด้พี่น้อง ตอนนั้นผมนอนตรงนี้ล่ะ เขากำลังสร้างใหม่ครับ หลายเลย พี่น้องห้องคนขับรถกับไกด์เนาะ จะเป็นห้องเปล่าๆนะครับ มีฟูกบ่มีแอร์นะพี่น้อง แต่ว่ามันสิหนาวเด้ มีพัดลมให้ นี่แหละครับบ่มีแอร์ครับ เพราะว่ากลางคืนมันหนาวเนาะ พอ นอนได้อยู่นะพี่น้องเนาะ เตียง เสริมเตียงเสริม บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับ วันจันทร์นะครับ ที่สิบสอง วันหยุดชดเชยนะครับ ของ ประเทศไทยนะครับ โอ้ย หนาวหลายพี่น้อง อาบน้ำบ้างหันนี่เนาะ ฝนก็ตกรินแยะๆอีนี่ สูดอากาศได้เต็มปอดครับพี่น้อง พูน อากาศยามมื้อเช้ามัน เต็มปอดอีหลีครับ สิไปกินอาหารเช้าแล้วก็ ไป <coughs> ท่า พี่บอมนะครับ อันนี้มันทางสะพานลงข้าม ข้าม ข้ามไอ้แม่น้ำนะครับ เข้าทางนี้ก็ได้นะครับ จอดรถ เข้าได้สองทางกับทางติดถนนครับ สวัสดีพี่น้องเทื่อหนึ่งนะครับ โอ้ หนาวปานนี้ ประมาณสิบเก้าองศา สิบแปดองศานะครับพี่น้อง อยู่นี่เนาะ ปะ เดี๋ยวสิถ่ายตอนข้ามสะพานครับพี่น้อง น้ำเป็นตาเล่นตาเล่นครับ ขนาดยามฝนน้ำยังใสอยู่ แต่ว่าก็บ่ใสเท่าที่ควร เท่าที่ ยามแล้งกับยามหนาวนะครับ เราสิข้ามสะพานไปนะครับ ฝนตกริน เป็นตาเล่นนะครับพี่น้อง ถ้าอากาศร้อนเนาะ แต่ว่านี่มันอากาศหนาว อ๋อ เพิ่นแบกน้ำข้าม เขาบ่ให้พายเรือนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลแรงนะครับพี่น้อง ปกติเขาสิให้มีเรือให้พายเล่นนะครับ ฟ้าวย่างก่อนฝนรินครับ ย่างมาล็อบบี้ อันนี้ล็อบบี้เพิ่นเด้อครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับพี่น้องอากาศ อู้ย สูดอากาศได้เต็มปอดอีหลีครับ พี่น้องผมมักดอกอันนี้ ดอกไฮเดรนเยียนี่ แม่นบ่ครับพี่น้อง เม้นมาบอกนะ ผมเอิ้นถูกบ่ ผมมักมันเป็น พุ่มเป็นพุ่มดีนะครับ งามงามครับ ทุ่งหวายโฮมสเตย์ บรรยากาศทางฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับ เราสิไปกินกาแฟก่อนเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกินกาแฟอาหารเช้านำกันครับ อันนี้บ้านเป็นหลัง มี <coughs> ชื่อแต่ละหลังนะครับ งามงามครับ หม้องรอบกองไฟนี่ครับ ถ่ายให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนะครับ ยามมื้อเช้า ว่ามันสดชื่นนะครับ สิก่อกองไฟให้ฝิงนะครับ ยามหนาว นั่งเม้ามอยกัน แต่ว่ายามฝนนั่น มันอันนี้บ่ได้เนาะ มันนั่งบ่ได้ เพราะมันเป็นกลางแจ้ง
เอาของมัน
มา อ่าน่ะน่ะน่ะอีกแล้ว
บอกแล้วค่ะพ่อ
ครับพี่น้องกิน เรากินกาแฟแล้วล่ะเนาะ เพิ่นก็เอา ข้าวต้ม ข้าวต้มมาเสิร์ฟนะครับ ข้าวต้มหมูสับ แล้วก็ เบรกฟาสต์นะครับ พวกขนมปังไข่ดาว ไส้กรอกนะครับ อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะครับพี่น้อง กินอยู่บาร์ริมน้ำเลยนะครับ นี่ผมสิให้เห็นบรรยากาศนะครับ อากาศเช้าเช้าฝนตกตก สูดอากาศได้เต็มปอดเลยครับพี่น้อง กินอาหารเช้าเนาะ เป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องสำหรับอาหารเช้าของ อ่า โฮมสเตย์นะครับ เป็นข้าวต้มกับ ชุด อ่า ไส้กรอกไข่ดาวขนมปังนะครับ มา มากินข้าวนำกันครับพี่น้องทีนี้
เดินหน้าพัก
อยากทำ
จำหน้าพักอยู่
มากินข้าวต้มกันต่อพี่น้อง ว่างหั้นนี่กินเบรกฟาสต์กินบ่เบิดเนาะ บ่ค่อยมักปานใดครับ บรรยากาศดีเลยครับ กับเครื่องปรุงครับ มีบักนาว ส่วนมากอยู่ลาวเขาจะใช้บักนาวสด บ่ค่อยใช้น้ำส้มเนาะครับ ปรุงตามใจชอบครับผม น้ำปลาจักหน่อย น้ำตาลจักหน่อย บักพริกจักหน่อยครับ มา มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวเราก็สิได้ออกเดินทางนะครับ ว่าสิพาพี่บอมแวะสวนผักแล้วก็ อ่า แวะ กาแฟ ไอ้ ร้านกาแฟไอ้ที่อยู่ปากช่องกาแฟไอ้ที่มี อั่น เป็น เป็น เป็นระเบิดอะเนาะครับเนาะพี่น้อง ที่ ที่มีลูกระเบิดประดับอยู่ข้างหน้านะครับ มากินข้าวนำกันก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็สิได้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง มารีวิวบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศของรีสอร์ทนะครับว่ามันเป็นแนวใดนะครับ อืม เราก็กินอาหารเช้าแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยเราก็สิออกเดินทางนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์หลายหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้อง คอมเมนต์ว่า ไปเล่นนำอาก๋อยแหน่ อาริต้าแหน่นะครับ จริงจริงอะ ใจจริงอะ ผมก็อยากไปเล่นอยู่ครับ แต่ว่าด้วยที่ว่าเรามาเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง บ่ได้มาส่วนตัวนะครับ ดังนั้นมันก็จะบ่มีเวลาเป็นส่วนตัวนะครับ เราต้อง take care อ่า คนที่เรารับงานมานะครับ เรา เราต้องเฮ็ดให้มันเต็มที่ก่อนเนาะพี่น้อง อย่า อ่า อย่าพึ่งว่าแบบว่าไปเฮ็ดธุระส่วนตัวนะครับ เพราะว่ามันก็จะบ่เต็มที่กับหน้าที่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็อยากให้พี่น้องบางคนเข้าใจนะครับ เพิ่นก็มาเม้นก็เข้าใจเพิ่นอยู่ครับ กับน้องกับนุ่งกับหมู่กับฝูงเป็นหยังจั่งสิบ่อยากไปเล่นเนาะ โดนโดนมาเทื่อหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราก็แยกแยะให้ได้นะครับ ถ้ามีเวลาว่างไปได้ผมก็จะไปนะครับ แต่ว่าอันนี้มันบ่มีเวลาว่างเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้อยู่ปากเซตลอดเวลานะครับ เราก็พาเพิ่นมาเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้เนาะ นั่นล่ะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องเข้าใจนะครับ ลางคนเนาะ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ บ่ข้ามโฆษณาเปิดถิ้มไว้ก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย